สวัสดีครับ วิถีบ้านบ้านนะครับ วันนี้มาชมการ ทำถังน้ำนะครับผม 1,500 ลิตรนะครับ สูง2.50 เมตรนะครับผม นี่ครับ อยู่ในช่วงการติดตั้งอยู่ครับตอนนี้ ก็เหลือแต่ต่อระบบน้ำนะครับผม ก็จะมีบันไดขึ้นไปนะครับ สูง2.50 เมตรครับไม่มีหลังคานะครับผม ในช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่ครับผม ครับตัวนี้ก็ใช้งบประมาณ 20,000 นะครับผม ทั้งเหล็กทั้งเสาทั้งถังนะครับทั้งค่าแรงช่างนะครับผม อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่นเล็กหน่อยนะครับ ใช้ในตัวบ้านนะครับผม ก็รอแค่ต่อระบบน้ำขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม กำลังเปิดน้ำเข้ามานะครับ ครับผม สูง2.50 เมตรนะครับผม ถังก็ 1,500 นะครับลิตรนะครับผม แต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้โซลาร์เซลล์ ตัวนี้จะใช้ไฟฟ้านะครับ แต่เป็นปั๊ม submerse นะครับ1แรงนะครับผมเป็นของไฟฟ้านะครับผม เพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านนะครับผม ทดลองใช้ไฟฟ้าไปก่อนถ้าค่าไฟ เยอะก็จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์นะครับผม ครับ ถังน้ำครับปกติต้องมีถังนะครับ การ จะได้ใช้น้ำสะดวกครับจะได้มีแรงดันนะครับผม ครับ ทั้งหมดนี้ก็งบประมาณ 20,000 นะครับผม ประมาณ ไม่เกิน 20,000 นะครับประมาณ 20,000 นะครับผม ถังน้ำชุดนี้นะครับผม รวม ทั้งของทั้งเหล็กหมดเลยครับทั้งถังทั้งหมดนะครับผม งบประมาณอยู่ที่ 20,000 นะครับผม แล้วก็เดินท่อ เข้าไปในตัวบ้านให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะสลับใช้กับประปาเพราะว่าประปาไม่แรงเลยก็ต้อง มีบาดาลเจาะนะครับเลยใช้บาดาลด้วยนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้น้ำก็เกือบเต็มถังแล้วนะครับ ท่อก็ฝังมาจากนี้นะครับบาดาลอยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่นะครับ
แกนรถก็คือ
ก็เนี่ยครับใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่โซลาร์เซลล์นะครับ ต่อจากตัวบ้านนะครับผม
บอกว่าเข้าทางมาด้วย
ครับผม ลึกอยู่ที่ 50 เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ ถังน้ำครับรีวิวถังน้ำให้เพื่อนๆเห็นนะครับผมแต่ใช้ ระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้ปั๊ม submerse ไฟฟ้านะครับผม1แรง นี่ฮะ ก็มีบันไดขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ